มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาทักทายสบายดีกันตอนเช้าเด้อเนาะสบายดีเช้าวันอาทิตย์เนาะวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกหก เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ตื่นเช้ามากับบรรยากาศอีกเช่นเคยเนาะฟ้าลมแบบว่าลมแฮงหลายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อากาศเย็นเย็นเนาะ บ่กล้าฮอดสิย่างออกไปข้างนอกห้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เป็น หุ้น วี ไอ พี อีกเด้อเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเนาะตั้งแต่เช้าๆเนาะกับนิเคอิหุ้นเนาะก็สิเป็น หุ้นพิเศษ วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางที่หวานใจได้เอาลงให้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะโอนเทโอนจริงเนาะรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วเนาะบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปทางร้านให้กดเข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้ได้เลยเนาะตรง ใต้คลิปเนาะตรงคอมเมนต์เด้อกดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินกันได้เลยเนาะคือทางร้านก็จะมีให้บริการทุกๆแนวทางเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งฮานอยทั้ง หุ้นเนาะทั้งหุ้น วี ไอ พี หรือว่า ฮานอยเฉพาะกิจ กาชาดเนาะ แล้วก็สามัคคีทางร้านจะเปิดให้บริการทุกๆแนวทางเลยเด้อเนาะเข้าไปสอบถามแอดมินกันได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปแล้วบ่มีคำว่าผิดหวังโอนไวจ่ายชัวร์แล้วก็รับประกันความปลอดภัยแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ก็หวานใจก็เนาะ ได้ลองลองไลฟ์สดเนาะแต่ว่าเป็นหยังคือ คือบ่ขึ้นเนาะ <laughs> ก็บ่ฮู้คือกันเนาะแบบว่า ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือบ่ขึ้นแต่ว่า บ่ฮู้ว่าบางท่านก็สิได้ตัวเลขกับหวานใจหรือบ่เมื่อวานเนาะก็ท่านใดที่ว่าบ่ได้เนาะก็ต้องขออภัยนำเด้อเนาะก็มื้อนี้ก็ บ่กล้าสิไลฟ์สดอีกเนาะก็ สิมาให้คลิปก่อนเนาะย้านแบบว่าไลฟ์สดแล้วบางท่านก็อาจจะจะเข้าไปเบิ่งบ่เห็นเนาะแต่บ่ฮู้ว่ามันไปติดอยู่ไสเนาะก็ มื้อนี้ก็มาให้คลิปอีกเช่นเคยเด้อเนาะเดี๋ยวหวานใจก็สิลองสอบถามอาจารย์อีกเทื่อนึงเนาะว่าเป็นหยังคือไลฟ์สดบ่ได้เนาะ เดี๋ยวถ้าเพิ่น ให้เพิ่นเบิ่งให้ก่อนว่ามันไปติดขัดอยู่หม้องใดหวานใจก็จังสิค่อยแก้แล้วก็จังลองไลฟ์สดอีกเทื่อ แต่มื้อนี้เราก็จะมารับโชครับทรัพย์กันก่อนเนาะกับนิเคอิหุ้น VIP เด้อบ่ว่าสิเป็นจีนฮั่งเส็งไต้หวันคือสามารถไปพิจารณาจับจองกันได้เนาะสำหรับท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของหุ้น VIP เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสามเนาะหวานใจเฮ็ดได้สามเด้อ หุ้น VIP มื้อนี้เนาะ ก็มีสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้าเนาะ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้าเด้อมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสามเนาะบ่ว่าสิเป็น รอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายก็ท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของหุ้น VIP ก็ลองเข้าไปจับจองกันได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้เนาะทุกทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาชมคลิปเข้ามาให้กำลังใจเนาะหวานใจเนาะจง โชคดีเฮงเฮงมันหมานกับ นิเคอิหุ้น VIP ตั้งแต่เช้าๆเด้อเนาะขอให้ทุกท่านจงโชคดี